หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ สินค้าออร์แกนิกหรือผลิตภัณฑ์ที่เน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติ ปราศจากส่วนประกอบของสารเคมี ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในกลุ่มผู้ที่รักสุขภาพนะครับทำให้ผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้ คิดวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวออร์แกนิกชนิดใหม่เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่รักสุขภาพบำรุงผิวได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยล่ะครับ
เริ่มจากที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่concern เรื่องสิ่งแวดล้อมมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ พอคิดจะทำสกินแคร์เนี่ยก็เริ่มศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็ส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิก แล้วก็มาลงตัวกับผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวน้อยมาก แล้วก็มีส่วนผสมของออร์แกนิกด้วย
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกลุ่มออร์แกนิกในบ้านเราส่วนใหญ่อยู่ในตลาดระดับสูงทำให้ช่องว่างการตลาดยังมีอยู่มาก คุณสุริสาจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติ ปลอดสารเคมีและสารระคายเคืองผิว ซึ่งผ่านการรับรองของสถาบันอีโคเซิร์ตประเทศฝรั่งเศส ที่ได้รับการยอมรับเรื่องมาตรฐานออร์แกนิกที่เข้มงวดครับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวออร์แกนิกปัจจุบันมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ของคุณสุริสาเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นอย่างไรบ้างเลยครับ
ค่ะ ถ้ามองจากภายนอกที่เห็นชัดเจนเลยคือเรื่องของการดีไซน์บรรจุภัณฑ์นะคะ เราใช้สัญลักษณ์ก็คือฝาไม้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นออร์แกนิก หรือว่าความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ในเรื่องของส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยเราก็จะเน้นเลือกเฉพาะออร์แกนิกที่มีใบรับรองจากมาตรฐานสากล
แต่พอพูดถึงสินค้าประเภทออร์แกนิกนะครับ ผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยจะบอกว่าทำตลาดในประเทศค่อนข้างยาก ต่างประเทศจะง่ายกว่า ตรงนี้นี่คุณสุริสามีมุมมองอย่างไรบ้างเลยครับ
ก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยยังมีความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ อาจจะต้องให้ความรู้ผู้บริโภคออร์แกนิกดียังไงออร์แกนิกก็คือการทำเกษตรเนี่ยเป็นแบบเกษตรอินทรีย์ คือตั้งแต่รากของมันเลยตั้งแต่น้ำดินปุ๋ยคือทุกอย่างเลย การที่จะทำธุรกิจต้องทำสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ บวกกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์ทั้งในเรื่องของสินค้าและการทำการตลาดควบคู่กันไปค่ะ
การพัฒนาสินค้าให้มีความต่างช่วยสร้างความโดดเด่นให้กับธุรกิจ ส่วนมาตรฐานและความปลอดภัย เป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ก็คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด